สวัสดีค่ะ พบกับเราทอฟฟี่กันอีกแล้วนะคะ และวันนี้ก็มากับแขกรับเชิญอีกเช่นเคยค่ะ
น้องมิ้นคนดีคนเดิม
ค่ะ แขกจะเป็นแขกรับเชิญค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราภารกิจของเราคืออะไรบ้างคะ คุณคะ
วันนี้จะไปดูนิทรรศการ
อะไรสักอย่าง
คุณวิรุธไม่ใช่
ไม่ใช่
วิโรจน์
ไม่ใช่ชื่ออะไรชื่ออะไร
คุณวิพุทธ
ง่ายกว่า
ชื่องานก็คือ TheMutualFriends นะคะ ซึ่งจัดที่ The Central Original นะคะ จริงๆไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยก็คือว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นร้านขายหนังสือของเซ็นทรัลเขามาก่อนแล้วก่อนที่เขาจะเติบโตเป็นเหมือนแบบว่าเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ นี่ก็จะไปกินอะไรคะจาจาเมียนร้านอะไร
นี่ทำยังไงดีจำชื่อร้านไม่ได้
จำชื่อร้านไม่ได้
แป๊บนึง
ไปกินจาจาเมียนเสร็จแล้วก็จะไปกิน After You ต่อนะคะ
เธออย่าเพิ่งนะรอแป๊บนึงพูดชื่อร้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้นะคะตืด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 แล้ว
ตึกอยู่ติดกับตรงถนนใหญ่เลยนะคะ มีความสะดุดตาตรงสีตึกนี่แหละ สังเกตได้ง่ายมากๆเลย เปิดเข้ามาก็จะเจอคาเฟ่ก่อนเลย แต่เราจะเก็บไว้กินหลังจากที่ดูนิทรรศการเสร็จนะ ด้านล่างนี้ก็จะมีของที่ระลึกขายด้วยนะ จริงๆอ่ะเขามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะ แต่เรารู้สึกว่ามันได้ feel กว่าถ้าเราเดินเพราะว่าทางเดินอ่ะเขาสวยมากๆเลยทุกคน ขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็น The Colourful Retail Library หรือห้องสมุดนะคะ ซึ่งห้องสมุดนี้เนี่ยขนาดจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามีรูปแบบที่ทันสมัยมากๆเลย พร้อมกับศูนย์บริการค้นคว้าหาข้อมูลแบบดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลระดับโลกเลยนะคะ ในส่วนของห้องสมุดนี้เนี่ยจะต้องมีเสียค่าสมัครรายปีด้วยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทนะ แต่ถ้าใช้บริการแบบรายวันก็ประมาณ 300 บาท แต่ว่าใช้ได้ประมาณ 90 นาทีนะคะ ซึ่งหนังสือส่วนใหญ่ที่เขามีในห้องสมุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ niche market หรือเป็นเฉพาะกลุ่มหน่อยนะคะ จะมีประมาณแบบหลายหมวดด้วยกันเช่นแบบลงทุนบริหารธุรกิจดีไซน์แฟชั่นอาหารสถาปัตยกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะเขายังมีโซนให้อ่านหนังสือที่แบบว่าฟินสุดๆเลยนะ แบบที่นั่งสบายแล้วก็แบบมองวิวทิวทัศน์ได้ด้วยอะ่ะ และก็มาในส่วนของไฮไลท์ของเราชั้น 3 นี่เอง Central Space นะคะ สำหรับธีมงานครั้งนี้นะคะ จะเป็นธีมงานของ TheMutualFriends นะคะ ซึ่งเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึง 8 พฤษภาคมนี้เลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของงานนี้นะคะ จะเป็นความร่วมมือของการทำงานครั้งแรกของศิลปิน 2 คนด้วยกันก็คือคุณอังวิพุทธแล้วก็คุณ WarrasruangS นะคะ ภาพรวมของงานนะคะ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวมิตรภาพ และก็ผสมผสานไลฟ์สไตล์ระหว่างคนรุ่นใหม่ แล้วก็วัฒนธรรมดั้งเดิม ที่มีถนนเจริญกรุงเนี่ยเป็นภาพเบื้องหลังนะคะ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลยนะคะ ไอตัวภาพวาดต่างๆนะคะ จะเป็นเทคนิคของ illustration art นะคะ ซึ่งมีการใช้สีสันสดใสตามสไตล์ที่ทางคุณอังวิพุทธเขาถนัดเลย ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะ ในงานนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือของ2ศิลปินด้วยกันนะคะ ในส่วนของทางคุณ WarrasruangS เองก็เป็นศิลปินทางด้านประติมากรรมเป่าลมแห่ง BalloonArt นะคะ ก็เลยมานำเสนอผลงานการออกแบบ character บนบอลลูนขนาดยักษ์สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลย ภายในงานนะคะก็จะมีบอลลูนยักษ์อยู่2 character ด้วยกันนะคะ ซึ่งทำให้งานดูน่ารักมากๆเลย พอดูงานเสร็จแล้วก็ขอตัวลงมาจิบชากาแฟที่คาเฟ่ชั้นหนึ่งหน่อยนะคะ พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็ถึงกับอึ้งทึ่งกันเลยค่ะทุกคน ข้างในที่นั่งน่ารักมากๆเลย แถมด้านบนนะคะ มันก็จะแบบมีแสงส่องลงมาจากพระอาทิตย์ด้วยนะ ก็คือได้แบบบรรยากาศที่ดีแล้วก็แสงสวยมากๆเลยค่ะ
สถานีต่อไป อะไรคะ
ร้านจาจังเหมียนค่ะ
คอเรียนทาวก็ได้อะ
เทค2สถานีต่อไปอะไรคะ
โคเรนทาวค่ะ
เย้
เออ
นี่ถึงแล้วโคเรียนทาวน์อยู่สุขุมวิทซอย 12นะคะ
อ้าว ลานจอดรถเต็ม
นี่ไงจากึมซอง
ได้ย่าง
อันนี้อะไรคะ
นี่คือหัวไชเท้าดองค่ะ
หัวไชเท้าดองกับกิมจิ วันนี้เราจะสั่งอะไรมั่ง อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันมีสองอย่างนะจะเอาแบบสับหรือจะเอาแบบเป็นชิ้น
เอาแบบไหนอร่อยอะคะ
ไม่รู้ไม่เคยกินเลยอะ
อันนี้หนึ่ง แล้วก็ อันเมื่อกี้ของน้องมิ้น
ยังไม่สั่งเลย
ยังไม่ได้สั่งเลยอันนี้เป็นยังไงคะ
ทางซิวเป็นหมูผัดซอสเปรี้ยวหวาน
ขอบคุณค่ะที่อ่านตามนี้เลยเลย
ใส่เปรี้ยวตามใส่
โอเค เย้ เย้ สวยจัง คือจาจำเนียนนะคะต้องกินกับอันนี้นะคะถึงจะอร่อยนะ โอเคเริ่มเลยค่ะเริ่มทำการกินสีหน้าของคนที่อยากจะกินมาก <laughs> มาเลยจ้ามาเลยกินกันให้ปาก ไม่เป็นไรเราใส่สีดำมาเพื่อการนี้ โออิชิ
เฮ้ยเธอไม่กินเหรอเธอผอม
กิน ได้เลยอร่อย
นี่งานมกบังว่ะ
ฮะ
งานมกบังกินโชว์ซวบ เออมันต้องมีเสียงแบบนี้เออ ซวบอีกค่ะ เอาให้มาอีกจานหนึ่ง
ถ่ายอันนั้นก่อน
นี่คือเมนูที่สอง กรอบมากค่ะ แต่จืดไปหน่อย
มันต้องโดนน้ำ
อ้าวเหรอ
อันนี้หมู
และนี่คือการรีวิวการกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อร่อยถูกปากถูกใจและเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อย
แต่เดี๋ยวมีขนมต่อ
โอเคได้เจอกัน
ร้านต่อมาก็คือ After You
เย้
ไม่จบมีอีกอันหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ มีอีกอันหรือสองอันคะ
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่มอีกอันก็เป็นสองอันแล้วค่ะเอาแบบ
ทานได้เลยค่ะ
ต้องให้พี่ตักตักไอ้นี่เป็นอย่างนี้เป็นลาวา
จ่ายแล้วนะ
เอาเลย
เอาเลย
อ้าว
อุ๊ย อีกนิดนึง อุ๊ย
วาย
ไหลอยู่
เอาจริงๆแล้ว
และก็หมดภายใน 5 นาที
ไม่ถึงด้วย
ความขูดต้องมา โอเค นี่คือเมนู Honey Toast ก็คือ signature ของที่นี่นะคะ
เอาดิฉันนี่แล้วเหรอคะ
เพราะถ้าทายอีหนวดนี่ไปเดี๋ยวเราไปเซ็นเซอร์หน้า
โอเค ก็คือ honey toast signature ของร้านค่ะ จานที่สองเดี๋ยวมีจานที่สามรอแป๊บหนึ่งกำลังมา ไม่เคยได้ถ่ายพร้อมกันเลย
ขอบคุณค่ะ
ไม่พี่ก็หั่นครึ่งเองไม่เห็นหรอ
หนูก็หั่นครึ่งไง
จริงๆก็ไม่น่าทำยากนะ
เราให้น้องชายกินข้างบนก็ได้ เรากินข้างล่างไง
บ้าจริง แต่ถ้าในเมื่อโอเคก็ได้แหละ
ข้างล่างอะเนยลงไป
ได้กินให้ก็ได้
ไม่แต่ข้างล่างเนยอร่อยนะ
ใช่
ทำไมโฟร์ซีซั่นที่นี่ดูหรูจังเลยวะ
อร่อยมากค่ะ
เฮ้ยนั่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คนมันมีความสุขอะเนาะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับชิ้นสุดท้าย
อร่อยค่ะ แฟนหล่อ ที่ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
มีไหม มีไหม
เดี๋ยวก็มา ต่างชาติ ชาติหน้า
ให้เมนูต่อไปนะคะเป็นทรัฟเฟิลนะคะ เป็นรสชาติ Noir and Amber
ใช่เออล่ามพันสี
Amber แปลว่าอะไรคะ
อัมพันธ์
อัมพัน noir noir noir
สีดำสีดำ
noir แปลว่าสีดำ
ดำดำแบบ dark เลย
สีดำ แล้วรสชาติ Noir and Amber ผสม
มันไม่ใช่
ยังไม่ได้กิน
ผสานกันเป็นว่า ดำอัมพันเฮ้ย หรือว่ามันจะคือเป็นแบบสีควันบุหรี่อย่างนี้เหรอคะ
เฮ้ย สุดยอดจินตนาการ มันเป็นไปได้ยังไงวะ
อ่านว่านัวไม่ใช่หรอ
อ้าว อ้าว นัวเหรอ นึกว่านอมาตลอดเลย
ไอ้ที่เราอ่าน
อ่ะ accent ให้หน่อยค่ะ หน่อย
No.
เอา truffle Noir and Amber เนี่ย accent ให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยเจ้าของภาษาหรือเปล่าคะ Noir and Amber
ว้าว
ไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ได้พูดเลย
พี่คะพี่ออกเสียงให้หน่อยค่ะ
Or an amber.
ส่วนเรา Nor and Amber ค่ะ
ถามเขาว่าอันไหนขายดีอ่ะ อันไหนคนขาย
อันนี้เหรอคะ
เฮ้ย
แล้วก็มีความแบบว่าวานิลาของมีด
กำลังบอกพอดีเลยอ่ะ
<laughs> มีความวานิลาของมีดผสมปนไปหน่อย
มีดชั่วช้ามาก
ให้ความรู้สึกถึงแบบว่าความละมุนและความผสมผสานที่เข้ากันอย่างลงตัว และท่าตัดของเธอสวยอีกแล้วว่ะ
แล้วนี่คืออะไรช็อกโกแลตเอาไว้โรย
<laughs> สวยตลอดเลยนะ
ใครๆก็พูดกัน
<laughs>
ใครเหรอ
พร้อม
<laughs> เอาเลย
รับทานได้ เป็นยังไงบ้างคะ
จีบปากจีบคอเหลือเกินตอนกินเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ร้อน
ร้อน
อร่อยนะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยอย่างแรงอันนี้คือซอส อัมเบอร์
เจ้าของภาษา
ใช่ค่ะ
นี่มันบริติชจบมาจากไหนคะ
ไม่เอ็ดไม่เอ็ด
ปิดอีเอาอิว
อร่อย และ
คำสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายก็ได้รับเกียรติ
อีกแล้วเหรอ
ได้รับเกียรติจากน้องมิ้น
แป๊บนึงนะขอจิ้มซอสเยอะ
เอาให้สุด เอาให้สุด ให้สุด ให้สุด
ๆถ้าสุดก็ต้องหน้าเรียนแล้วล่ะ ถ้าจะสุดขนาดนั้นน่ะ
สวยจังเลย เย้
ธรรมดา
หมดแล้ว เกลี้ยง แล้วก็ถึงช่วงเวลา ที่สำคัญที่สุดของพวกเรา
จะดราม่าแล้วเหรอ
และ วันนี้มันก็ถึงแล้วนะคะ วันที่น้องมิ้นจะต้องกลับประเทศบ้านเกิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเกิดเลย
วันที่น้องมิ้นจะต้องกลับไปทำงานภารกิจเป็นนางฟ้า บนเครื่องบิน
นี่ได้รางวัลออสการ์กันเหรอคะหรือว่าอะไรครับ
วันนี้เราก็ต้องจากลา และเราก็จะเจอกันคลิปหน้า ในเดือนสิงหาคม
อาจจะกันยาวก็ได้จำผิด ไม่เจอแล้ว
แต่ว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
อาใช่ก็เป็นคนเล่นจริงอ่ะ
เล่นจริง
เออ ก็เป็นคน